สวัสดีครับ เวลาเราพูดถึงกล้ามเนื้อเนี่ย ภาพในหัวส่วนใหญ่ก็คงจะเป็นเรื่องความแข็งแรง การยกเวท การวิ่ง อะไรทำนองนั้นใช่ไหมครับ แต่ถ้าผมบอกว่าจริง ๆ แล้วกล้ามเนื้อของเราเนี่ย มันมีความลับซ่อนอยู่ล่ะครับ คือมันมีชีวิตที่แบบซับซ้อนแล้วก็น่าทึ่งกว่าที่เราเคยคิดกันไว้เยอะเลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ มาเปิดโปงชีวิตลับๆ ของกล้ามเนื้อกัน เอาละครับ ก่อนจะไปกันต่อ ผมมีคำถามให้ลองคิดตามกันเล่น ๆ ก่อน รู้ไหมครับว่าอวัยวะที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของเราคืออะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นผิวหนังหรือเปล่า หรือเอ่อตับ สมอง แต่จะบอกว่าคำตอบเนี่ยอาจจะทำให้หลายคนเซอร์ไพรส์เลยล่ะครับ คำตอบก็คือ กล้ามเนื้อลายครับ ใช่แล้วฟังไม่ผิดครับ กล้ามเนื้อลายทั้งหมดในร่างกายเราเนี่ย พอมารวมกันปุ๊บ มันกลายเป็นอวัยวะเดี่ยวที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับ คิดดูว่ามันมีน้ำหนักเกือบครึ่งหนึ่งของน้ำหนักตัวเราทั้งหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่แค่เครื่องมือที่ทำให้เราขยับตัวได้นะครับ แต่มันคือระบบอวัยวะที่แบบใหญ่มากๆ แล้วก็สำคัญสุดๆ ต่อสุขภาพโดยรวมของเราเลย เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นไปอีกนะครับ ลองดูตัวเลขนี้มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่คือปริมาณน้ำตาลกลูโคสที่กล้ามเนื้อลายของเราช่วยกำจัดออกจากเลือด หลังจากที่อินซูลินทำงานนะครับ พูดง่าย ๆ ก็คือ เวลากินข้าวกินขนมเข้าไปเนี่ย กล้ามเนื้อนี่แหละครับ คือพระเอกเลย ที่คอยดึงเอาน้ำตาลจากเลือดไปใช้เป็นพลังงาน ซึ่งโห จุดนี้สำคัญมากๆเลยครับ โอเค พอเราเห็นแล้วว่ากล้ามเนื้อเป็นตัวจัดการน้ำตาลที่สำคัญขนาดนี้ ทีนี้เรามาเจาะลึกกันต่ออีกหน่อยดีกว่าครับว่าบทบาทที่ซ่อนอยู่ของมันเนี่ย มันไปเกี่ยวอะไรกับสุขภาพเมตาบอลิซึมหรือเอ่อที่เราเรียกกันติดปากว่าระบบเผาผลาญนั่นแหละครับ คือมันเป็นอะไรที่มากกว่าแค่โครงสร้างที่ทำให้เราเดินได้วิ่งได้จริง ๆ ครับ และนี่คือความลับที่พีคที่สุดเลยครับ ก็คือกล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันทำหน้าที่เหมือนเป็นโรงงานเคมีขนาดใหญ่เลยนะ ที่คอยผลิตแล้วก็ปล่อยสารสื่อสารลับออกมาอยู่ตลอดเวลา สารสื่อสารลับที่ว่านี้ เขามีชื่อเรียกเท่ๆว่าไมโอไคน์ครับ ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับว่ามันเหมือนกับเอ่อข้อความหรืออีเมลก็ได้ ที่กล้ามเนื้อส่งออกไปทั่วร่างกายเลยเพื่อคุยกับอวัยวะอื่นๆ ไม่ว่าจะตับสมองหรือไขมัน เพื่อควบคุมการทำงานของพวกมันนะครับ ที่น่าทึ่งคือเขาค้นพบไมโอไคน์พวกนี้แล้วมากกว่า หกร้อย ชนิดเลยนะ แล้วแต่ละตัวก็มีหน้าที่ของมันเองด้วย คำถามคือ แล้วเราจะสั่งให้กล้ามเนื้อส่งข้อความดีๆ พวกนี้ออกไปได้ยังไง คำตอบง่ายนิดเดียวเลยครับ ก็แค่ใช้มัน ใช่ครับ การหดตัวของกล้ามเนื้อตอนที่เราออกกำลังกายนี่แหละ คือตัวกระตุ้นที่ทรงพลังที่สุด ที่จะสั่งให้ไมโอไคน์พวกนี้ถูกปล่อยออกมา ภาพนี้เจ๋งมากๆเลยครับ มันโชว์ให้ขึ้นเครือข่ายการสื่อสารที่ว่านี่แหละครับ คือพอเราออกกำลังกายปุ๊บ กล้ามเนื้อก็จะปล่อยสารพัดสารออกมาเลย อย่างบางตัวก็จะวิ่งไปบอกไขมันว่า เฮ้ เผาผลาญพลังงานหน่อยสิ บางตัวก็ไปช่วยเพิ่มการเผาผลาญไขมันโดยตรงเลย แล้วในเวลาเดียวกันนะครับ การออกกำลังกายยังไปช่วยลดสารตัวร้ายที่คอยเบรกการเติบโตของกล้ามเนื้ออีกด้วย ผลก็คือกล้ามเนื้อก็โตได้ดีขึ้นไปอีก มันคือการเปิดระบบสื่อสารทั่วร่างกายแบบครบวงจรจริง ๆ ครับ แต่จะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับ ถ้าระบบสื่อสารที่มันดูดีขนาดนี้เกิดพังขึ้นมา นี่แหละครับ คือจุดเริ่มต้นที่นำเราไปสู่ปัญหาใหญ่มากๆ ที่เรียกว่าภาวะดื้อต่ออินซูลิน ซึ่งหลายคนน่าจะคุ้นๆนะครับว่ามันคือต้นตอสำคัญของโรคเบาหวานชนิดที่ สอง นั่นเอง เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นอีกนะครับ ลองนึกภาพตามมีนะครับ ในภาวะปกติเนี่ย อินซูลินก็เหมือนกับกุญแจดอกหนึ่งที่ลอยมาถึงหน้าเซลล์กล้ามเนื้อ พอมันเจอแม่กุญแจหรือตัวรับของมันบนผิวเซลล์ปุ๊บ มันก็เสียบเข้าไปไขแกรก พอไขได้ปุ๊บ ประตูที่ชื่อว่า จี แอล ยู ที โฟร์ ก็จะเปิดออกทำให้น้ำตาลกลูโคสเนี่ยไหลพรวดเข้าไปในเซลล์เพื่อใช้เป็นพลังงานได้เลย เห็นไหมครับ เรียบง่ายแต่มีประสิทธิภาพสุดๆ แต่ในภาวะดื้อต่ออินซูลินนี่สิครับ มันจะมีพวกตัวป่วนอย่างกรดไขมันอิ่มตัวที่มันเยอะเกินไป เข้ามาขัดขวางกระบวนการนี้ มันเหมือนกับมีใครก็ไม่รู้ เอากาวตราช้างมาหยอดใส่รูกุญแจของเรานะครับ ทีนี้พออินซูลินซึ่งเป็นกุญแจของเรามาถึง มันก็ไขเข้าไปไม่ได้เหมือนเดิม ประตู จี แอล ยู ที สี่ ก็เลยไม่เปิด ผลลัพธ์ก็คือน้ำตาลกลูโคสเข้าเซลล์ไม่ได้ไงครับ ก็เลยต้องลอยเคว้งคว้างอยู่ในกระแสเลือดของเราแทนนั่นเอง แล้วผลที่ตามมามันก็เป็นลูกโซ่เลยครับ ในระดับเซลล์นี่คือพังกันเป็นแถวๆ เริ่มจากการนำน้ำตาลเข้าเซลล์ก็แย่ลง โรงไฟฟ้าของเซลล์หรือที่เรียกว่าไมโทคอนเดรียก็เริ่มรวนทำงานผิดปกติไป แล้วเซลล์ก็เกิดความเครียดสะสม และที่สำคัญมากๆเลยนะครับ กล้ามเนื้อจะผลิตเจ้าสารสื่อสารดีๆ หรือไมโอไคน์ที่เราเพิ่งคุยกันไปเนี่ยได้น้อยลงไปอีก กลายเป็นว่าเรื่องยิ่งแย่ลงไปอีกครับ แล้วคำถามคือ นักวิทยาศาสตร์ไปรู้เรื่องที่มันซับซ้อนในระดับเซลล์ขนาดนี้ได้ยังไงกัน คือเขาก็มีวิธีการศึกษาที่น่าสนใจมากๆเลยครับ เพื่อถอดรหัสกลไกพวกนี้ หลักๆ เลยนะครับ ก็จะมีอยู่ สอง วิธี วิธีแรกคือศึกษาในหลอดทดลอง หรือที่เรียกว่า in vitro อันนี้คือเขาจะเอาเซลล์กล้ามเนื้อจริง ๆ มาเลี้ยงไว้ในจานทดลองเลย เพื่อดูการทำงานของมันแบบเจาะจงในระดับเซลล์ กับอีกวิธีคือศึกษาในสิ่งมีชีวิต หรือ in vivo อันนี้ก็จะใช้สัตว์ทดลองอย่างเช่นหนู เพื่อดูว่าไอ้กลไกที่เราสงสัยเนี่ยมันส่งผลต่อร่างกายทั้งระบบยังไง ซึ่งการศึกษาสองแบบนี้แหละครับที่ทำงานคู่กัน จนทำให้เราเข้าใจภาพรวมทั้งหมดได้ เอาล่ะครับ พอเรารวบรวมข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเข้าด้วยกันนะ เราจะได้ข้อสรุปที่แบบทรงพลังมาก และอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อกล้ามเนื้อไปเลยก็ได้ ลองนึกภาพแบบนี้ดูสิครับ ว่ากล้ามเนื้อของเราเนี่ย มันก็เหมือนกับร้านขายยาส่วนตัวของเราเอง มีข้อความจากงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่สรุปเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยครับ เขาบอกว่า ปัจจุบันกล้ามเนื้อลายได้รับการยอมรับว่าเป็นอวัยวะต่อมไร้ท่อ คำว่าอวัยวะต่อมไร้ท่อเนี่ย มันหมายความว่ามันสามารถผลิตแล้วก็หลั่งสารเคมีที่ส่งผลไปได้ทั่วทั้งร่างกาย เหมือนกับพวกต่อมไทรอยด์หรือตับอ่อนเลยนะครับ แล้วความสามารถในการพูดคุยกับอวัยวะอื่นของมันนี่แหละ ที่ส่งผลโดยตรงต่อสุขภาพโดยรวมของเราแบบเต็มๆ ดังนั้นนะครับ keyword สำคัญที่สุดของวันนี้เลยก็คือ กล้ามเนื้อที่แข็งแรงเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของการมีซิกแพคหรือยกของหนักได้ แต่มันคือศูนย์บัญชาการของระบบเผาผลาญในร่างกายเราทั้งหมดเลย พูดอีกอย่างก็คือ สุขภาพของกล้ามเนื้อ ก็คือสุขภาพของระบบเผาผลาญของเรานั่นเองครับ สุดท้ายนี้ผมขอทิ้งคำถามนี้ไว้ให้ลองไปคิดกันต่อนะครับ ว่าถ้ากล้ามเนื้อของเราเนี่ยมันคือร้านขายยาชั้นดี ที่ผลิตยาสารพัดประโยชน์ให้ร่างกายเราได้เอง ถ้าอย่างนั้นแล้ว การออกกำลังกายก็คงเปรียบเสมือนใบสั่งยาที่ดีที่สุด ที่เราทุกคนสามารถเขียนให้กับตัวเองได้ จริงไหมครับ